นี่อาร์ตนายอยู่ไหน แล้วนี่มันหุ่นอะไรกันทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยใครเอามาบริจาคกันละเนี่ย นี่มันโรงเรียนหรือสุสานหุ่นนางรำกันแน่ล่ะ ไออาร์ตนายอยู่ไหนกันทำไมไม่ตอบกลับฉันสักทีล่ะ ใช่แล้ว ตอนนี้อาร์ตและดิวกำลังพลัดหลงอยู่ในห้องหุ่นนางรำของคฤหาสน์แห่งหนึ่ง และนี่ไอ้ดิวมันหายหัวไปไหนของมัน ที่เราอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าอย่าห่างกัน ก็พูดไม่ฟัง พลัดหลงกันไปอยู่ห้องไหนล่ะ ยิ่งช่วงกลางคืนแบบนี้ มันก็น่าวังเวงไปอีก วันนี้ทำไมต้องมาเป็นเวรของเรากับไอ้อาร์ตมันด้วยล่ะ แล้วห้องหุ่นนี้อีก จะทำไงดี ทำไมฉันรู้สึกห้องนี้มันดูแปลกๆไป ตอนฉันเข้ามา มันมีหุ่นแค่ไม่กี่ตัว แต่ตอนนี้มีเยอะจนฉันคิดว่ามันเพิ่มขึ้นจากเดิม 2-3 เท่าเลยแฮะ เมื่อเขาพูดจบ อาร์ตก็ได้เดินตามหาเพื่อนของเขาต่อไป จนกระทั่งตัวของอาร์ตได้ยินเสียงบรรเลงดังขึ้นอีกครั้ง อาร์ตไม่รอช้ารีบเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อมาถึงอาร์ตพบว่าตัวเองนั้นถูกรายล้อมไปด้วยหุ่นนางรำ และที่สำคัญหุ่นทุกตัวต่างก็หันหน้ามาจ้องที่ตัวของอาร์ต แต่กว่าอาร์ตจะรู้สึกตัว หุ่นนั้นก็ได้มาล้อมตัวเขาเอาไว้ ไม่นะ ไม่ วันนี้ฉันต้องไปเฝ้าห้องหุ่นอีกแล้วเหรอวะเนี่ย น่าเบื่อจัง แจ็ค วันนี้เวรนายใช่ไหมเออ ใช่แล้วล่ะ ทำไมวันนี้มาถึงเร็วจังเลย อีกไม่นานก็จะถึงคิวของฉันแล้วล่ะ แต่ก็เอาเถอะ ฉันจะนอนให้เต็มอิ่มเลยก็แล้วกันนะ นี่จะถึงเวลาซ้อมของพวกเราแล้ว รีบไปรวมตัวกันเถอะ แจ็คและดิวทั้งสองได้เดินมุ่งหน้าไปยังที่ลานกว้างของบ้าน เพื่อเตรียมตัวซ้อมละครของพวกเขา วันนี้ดูเหมือนว่าจะคลึกคลื้นเป็นพิเศษเลยแฮะ ดีจังจะได้ไม่เหงา นึกว่าวันนี้เราจะได้เฝ้าคนเดียวแบบวังเวงวังเวงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ทำไมครูกรไม่ยอมให้เฝ้าทีละสองคน แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงซะเราก็ทำได้เพียงแค่ทำตามคำสั่ง ไม่สามารถเสนอความคิดอะไรกับใครได้หรอก อยู่เงียบๆแบบนี้เนี่ยดีแล้ว จะได้ไม่เป็นประเด็นเหมือนคนอื่นเขา เมื่อแจ็คพูดจบ เขาก็ได้เดินเช็คห้องหุ่นเหมือนทุกครั้งที่เคยทำ ในเช้าวันต่อมา แจ็ค เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับครู ดีละ วันนี้พอดีมีหุ่นเข้ามาใหม่ รบกวนนายพาทุกคนนำหุ่นไปไว้บนห้องให้หน่อยนะ จะได้ลองใส่ชุดที่สั่งตัดมาใหม่ ได้ครับ ทั้งหมดมีกี่ตัวครับครู ผมจะได้เรียกคนมาช่วยถูก เห็นว่าวันนี้จะเข้ามาแค่3ตัวนะ น่าจะประมาณ3ตัวนั่นแหละ รับทราบครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เมื่อแจ็คพูดจบ เขาก็ได้ขอตัวจากไป นี่อาร์ตนายคิดว่ายังไงคืนนี้เราจะต้องไปเฝ้าห้องหุ่นที่ตึกเก่าตรงนั้นน่ะ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละเรามันเด็กใหม่นี่นาจะให้ไปเฝ้าที่บ้านหลังใหญ่ก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะพวกเราทำได้เพียงแค่นี้นี่แหละ มันก็จริงของนายถ้าฉันเป็นเจ้าของเด็กใหม่มีนิสัยยังไงก็ไม่มีใครรู้ถ้าจะให้ไปเฝ้าก็กลัวขโมยของก็น่าจะคิดถูกแล้วนั่นแหละที่ให้เด็กใหม่อย่างพวกเรามาเฝ้าดูแลของพวกนี้ก่อน นี่นายว่าอีกกี่วันลูกค้าจะมาเอาของวะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นั่นแหละมั้ง โอเคถ้าอย่างนั้นฉันว่าพวกเราไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานกันเถอะเมื่อทั้งสองพูดจบก็ได้แยกย้ายกันกลับห้องไป เมื่อถึงเวลาที่จะต้องมาเช็คของอาร์ตก็กำลังเดินมาจากชั้นสองของบ้านไม้ ที่นี่ก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นี่นาแต่เราก็เดินเช็คทุกห้องแล้วของครบทุกอย่างกุญแจก็ล็อกครบทุกห้องไม่น่าจะเป็นไรแล้วล่ะในขณะที่อาร์ตกำลังพูดอยู่จู่ๆก็ได้มีเสียงคนเดินอยู่ในห้องข้างๆที่เขานั้นกำลังยืนอยู่ นะนั่นคือเสียงอะไรอะเสียงเหมือนใครบางคนกำลังเดินอยู่เลยแฮะ อาร์ตพูดจบเขาก็ค่อยๆฟังเสียง เสียงเดินนั้นมันอยู่ใกล้ๆเราเลยนี่หว่า หรือว่าเราพลาดเช็คที่ตรงไหนไปหรือเปล่า เมื่ออาร์ตพูดจบเขาก็ได้เดินไปเปิดประตู และก็ได้เดินเข้าไปสำรวจในห้อง เอ๊ะมันก็ไม่มีใครอยู่ในนี้นี่หว่าสงสัยเสียงไอ้ดิวมันเดินอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าวะ อาร์ตทำได้เพียงแค่สงสัยเนื่องจากว่าตัวของเขาเองเข้ามาในห้องก็ไม่พบกับใครนอกจากหุ่นที่ใส่ชุดนางไม้ 2-3 ตัวที่ยืนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวของอาร์ตสักเท่าไหร่ทุกอย่างก็น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วล่ะมั้งเอาเป็นว่าลงไปด้านล่างดีกว่า และเมื่ออาร์ตพูดจบเขานั้นก็ได้เดินออกจากห้องไป เหลือเพียงแค่หุ่น3ตัวที่ใส่ชุดไทยที่ผู้คนชอบเอาไปบูชาแก้บนให้กับนางไม้นางตะเคียน หลังจากที่อาร์ตได้เดินออกไปหุ่นเหล่านั้นก็เริ่มขยับเปลี่ยนท่าทางแถมยังฉีกยิ้มกว้างกว่าเดิมอีกด้วย ส่วนดิวที่กำลังสำรวจอยู่นั้นตัวของเขาเองก็ไม่ได้พบเจอกับอะไร แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไอ้อาร์ตมันเช็คของเสร็จหรือยังอะทำไมมันไปนานขนาดนั้นหรือว่าเราควรขึ้นไปดูดีไหม เมื่อดิวพูดจบเขาก็ได้หันไปมองดูรอบๆห้องอีกครั้งก่อนที่จะเดินออกมาแล้วล็อกห้อง เอ๊ะไอ้ดิวมันหายหัวไปไหนของมันอีกล่ะทำไมถึงไม่เช็คห้องด้านล่างดูสิทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่เลยอย่าบอกนะว่าไปอู้อยู่ที่อื่นแล้ว อาร์ตบ่นพึมพำเนื่องจากว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้แต่ตัวของอาร์ตเองไม่เคยที่จะไปฟ้องหรือไปบอกกับใคร งั้นไปดูให้แน่ใจอีกทีก่อนดีกว่าจะได้ไม่เป็นการใช้ชีวิตอย่างประมาทเราไม่อยากรับผิดชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ทำรีบไปก่อนดีกว่าจะได้มานั่งเฝ้าอยู่ด้านหน้าของตึก เมื่ออาร์ตพูดจบก็ได้เดินไปสำรวจตามปกติ แต่เมื่อเขาเดินเข้ามาในห้องหุ่นจำลอง อาร์ตก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เพราะนั่นมันเป็นหุ่นที่ดูๆแล้วราวกับว่าตัวของหุ่นมีชีวิต โอ้โห หุ่นตัวนี้ดูสมจริงเกินไปแล้วนะ ดูสิ ทุกอย่างงดงามเป็นอย่างมาก แต่ก็แปลกจริงๆ ทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ล่ะ ควรเอาออกไปโชว์ที่ด้านนอกแท้ๆ ทั้งชุดสบายท่าทางสมบูรณ์แบบมาก แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ แอบดูหลอนไปนิดหน่อยอะในขณะที่อาร์ตกำลังเดินหันหลังกลับ หุ่นที่อาร์ตได้พูดถึง จู่ๆก็ได้เปลี่ยนท่าทางในการรำอีกครั้ง ตัวของอาร์ตเองก็ไม่ทันได้หันกลับมามอง จึงทำให้ตัวของเขาไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เกิดอะไรขึ้น ไอ้อาร์ตมันหายไปไหนของมันอีกแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมที่นี่ยังดูเหมือนเดิมอีกล่ะ เอ้ย ไอ้หมอนี่สงสัยจะปวดท้องหนักอีกตามเคยสินะ ช่างเถอะรีบไปเช็คดูดีกว่า ดิวพูดจบก็ได้เดินไปเช็คเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ทว่าในระหว่างทางเดิน เขาก็ได้ยินเสียงคนเหมือนกับอาร์ต เสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังมุ่งหน้ามาทางดิว นั่นมันเสียงเท้าของใคร ถ้าจะบอกว่าเป็นเสียงของไอ้อาร์ตมันก็ไม่น่าเป็นไปได้ ดิวคิดว่านั่นคือเสียงของโจร เขาจึงได้เข้าไปหลบในห้องหุ่น นี่มันห้องอะไรกัน หุ่นพวกนี้ทำไมยิ้มน่ากลัวอะไรแบบนี้ล่ะ หุ่นนี่ถ้าจำไม่ผิด มันคือหุ่นธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ใช่เหรอนะทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วใครกันที่กำลังเดินมาทางนี้ ดิวพูดจบก็ได้หาที่ซ่อน เขาเลือกเข้าไปในตู้ผ้า ในระหว่างนั้นก็คอยแอบมองว่าใครที่เดินเสียงดังขนาดนั้น ดิวที่ได้ฟังเสียงฝีเท้า เขาก็ได้แอบคิดว่าทำไมบุคคลนี้ไม่ยกเท้าแล้วเดินดีๆ แต่กลับลากขาพร้อมกับก้าวด้วยน้ำหนักที่ดูราวกับว่า ตัวของเขาน่าจะมีน้ำหนักที่มากพอสมควร แต่เมื่อดิวได้แอบส่องผ่านซอกประตู เขาก็แทบจะกรีดร้องออกมา เพราะนั่นเป็นหุ่นนางรำที่ใส่ชุดโชว์ที่เขาได้ยินเรื่องเล่าหลอนๆที่ผู้คนเคยพบเจอ แต่ไม่คิดว่าวันนี้ตนเองนั้นจะได้มาเจอกับตัว หุ่นตัวนั้นได้หันมองซ้ายขวาเพื่อหาอะไรบางอย่าง เมื่อมันหาไม่เจอก็ได้เดินจากไป ดิวที่เห็นว่าหุ่นนางรำนั้นได้หายไปแล้ว เขาก็ได้รีบออกจากตู้และวิ่งลงไปชั้นล่าง แต่ทว่าไม่ว่าตัวของเขาจะวิ่งไปเท่าไหร่ เขาก็ไม่สามารถหนีลงชั้นล่างได้ เขาทำได้เพียงแค่ตะโกนเรียกเพื่อนตามระเบียงทางเดิน ที่เขาได้เดินมาก่อนหน้านี้ จนลืมเรื่องที่เขาเจอไปเมื่อครู่ นี่อาร์ตนายอยู่ไหน แล้วนี่มันหุ่นอะไรกันทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยใครเอามาบริจาคกันละเนี่ย นี่มันโรงเรียนหรือสุสานหุ่นนางรำกันแน่ล่ะ ไอ้อาร์ตนายอยู่ไหนกันทำไมไม่ตอบกลับฉันสักทีล่ะ ใช่แล้ว ตอนนี้อาร์ตและดิวกำลังพลัดหลงอยู่ในห้องหุ่นนางรำของคฤหาสน์แห่งหนึ่ง และนี่ไอ้ดิวมันหายหัวไปไหนของมันที่เราอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าอย่าห่างกันก็พูดไม่ฟังพลัดหลงกันไปอยู่ห้องไหนล่ะยิ่งช่วงกลางคืนแบบนี้มันก็น่าวังเวงไปอีกวันนี้ทำไมต้องมาเป็นเวรของเรากับไอ้อาร์ตมันด้วยล่ะ แล้วห้องหุ่นนี้อีกจะทำไงดี ทำไมฉันรู้สึกห้องนี้มันดูแปลกๆไป ตอนฉันเข้ามามันมีหุ่นแค่ไม่กี่ตัวแต่ตอนนี้มีเยอะจนฉันคิดว่ามันเพิ่มขึ้นจากเดิม 2-3 เท่าเลยแฮะ เมื่อเขาพูดจบอาร์ตก็ได้เดินตามหาเพื่อนของเขาต่อไปจนกระทั่งตัวของอาร์ตได้ยินเสียงบรรเลงดังขึ้นอีกครั้ง อาร์ตไม่รอช้ารีบเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อมาถึงอาร์ตพบว่าตัวเองนั้นถูกรายล้อมไปด้วยหุ่นนางรำและที่สำคัญหุ่นทุกตัวต่างก็หันหน้ามาจ้องที่ตัวของอาร์ตแต่กว่าอาร์ตจะรู้สึกตัวหุ่นนั้นก็ได้มาล้อมตัวเขาเอาไว้ ไม่นะ ไม่ มือของหุ่นนางรำได้ยื่นออกมาจับตัวของเขาและลากลงสู่เหวลึก อาร์ตที่ไม่สามารถทำอะไรได้เขาได้แต่ตะโกนขอความช่วยเหลือแต่นั่นมันก็แค่ชั่วครู่เท่านั้นเอง ในเช้าวันต่อมา อ้าวนี่หุ่นพวกนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรกันน่ะมาส่งตั้งแต่ตอนไหนอีกล่ะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เมื่อวานมาส่งแค่3ตัวนี่นาแล้วอีก2ตัวมาจากไหน แจ็คพูดขึ้นด้วยความสงสัยแต่เขาก็คิดว่าน่าจะมีคนนำมาไว้ในตอนที่เขาไม่อยู่นั่นเอง